กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้ว xeer Channel ครับทุกคน วันนี้ผมจะมาจัด tier list ผลปีศาจทุกผลใน Blox Fruits กันครับ ดูสิผลนะ ผลเยอะไหมครับทุกคน โอเคมีตั้งแต่ลำดับ D B C B ขอเปลี่ยนตรงนี้หน่อยแล้วกัน อันนี้ก็ลงไปข้างล่างแล้วกันนะ ก็อย่างแรกคือ ผลช้าง แล้วผมขอเปลี่ยนอันนี้แป๊บนึงนะครับทุกคน โอเค โอเค ต่อมา ผลแรกผลช้างเหรอ ผลช้างผมขอเอามาตั้งตรงนี้ก่อนนะครับ ขึ้นมาข้างบน อ่ะ เอาไป S แล้วกันนะ ต่อมาผล กาวิตี้เหรอ งั้นเอา A ไปแล้วกันนะ ผลฟินิกเกอร์ ผลนี้โหดเปล่าทุกคน งั้นผมให้ระดับ A แล้วกันนะ ผลคิสเน่เหรอผลที่หายากที่สุดแต่แพ้ผลเสีย นั้นเอามา ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวผลเสือมาเมื่อไหร่เอาก็ผลเสือ เฮ้ย ผลเสืออยู่ข้างล่างเลย ต่อมาผลเลิฟ เป็นผลที่หนวดดำอยากได้บ้าเปล่าเนี่ย เป็นผลหลักล้าน แต่ว่า skill ก็โหดอยู่ งั้นไประดับ A ผล Shadow ผล Shadow ลำดับ B ไปแล้วกันนะ T เล็กเหรอ มันดีกว่าผลคิสเนะแน่นอน ผมว่าผลคิสเนะดีกว่านะ ไม่ไหวอะ โอเค ต่อมาผลโมจิ เป็นผลที่ฟาร์มดีมากๆ เอาไป ระดับ A ผลสไปเดอร์ อ๋อหรือไป ทีลิสความชอบนะครับทุกคน นอกจากได้สไปเดอร์แมน งั้นผม เอาจริงจะให้ลำดับ C นะ แต่มันสามารถโหนใยได้ งั้นเอาไปเลยลำดับ B โอเค มังกร งั้นเอาไปลำดับ S แล้วกัน โหดในการ PVP มากเลยอะ เอาจริง มันก็น่าจะโหดกว่าผลคิสเน่อะ เออมันหกกับคนแค่นี้ ผลหิมะอ๋อ ที่ผลหิมะก็เป็นผลที่ฟาร์มดีนะผมก็ให้ระดับ A แล้วกันนะ ที่ผลแมกมาเหรอ ผลที่ damage แรงที่สุดในเกมเนี่ยนะ เขาไม่ได้ S เขาไม่ให้ S ก็แปลกแล้ว โอเค ผลไฟเป็นผลที่ฟาร์มดีมากๆ โอ้ แล้วก็ทุกคนผมแนะนำให้ เอาผลลำดับ B ขึ้นไปนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว ผลมากๆอยู่ในลำดับนี้เลยอ๋อ แบบนี้ครับ ส่วนไฟก็อยู่ในระดับ B นะครับ สปินเหรอ เอาไป F ผลแสงเป็นผลที่ผลใช้อยู่ตอนนี้ skill โหดมาก เอาไปเลย B ผลช็อปเอาไปเลย C ผลแซนเหรอ ไม่สิอันนี้มันผลน้ำแข็งมันอยู่ตรง ผลน้ำแข็งมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ โอเค ผลทรายเหรอ ผมให้ระดับ C แล้วกันนะ แล้วผลน้ำแข็งเหรอ ผมให้ลำดับ B แล้วกันนะ สามแถวตรงเรียบร้อย ผลสั่นสะเทือนผมให้ B แล้วกันนะ เฮ้ย ผล control ผมให้ C แล้วกันนะ ถือว่าก็ใช้อะไรได้อยู่ ผลน้ำเหรอผลน้ำ อ่ะ C ผลบิ๊กมัมชาลอตลินลินอ่ะ ชาลอตลินลินอ่ะ อันนั้นไปเลย S ละกันนะ S ละกันอ่ะ โอ้ผลนี้ เขาไม่ S ก็แปลกแล้วเว้ย ผลนี้อย่างนั้นเหรอ บอมเหรอเอาไปเลย C แล้วกันนะ เฮ้ย โอ้พอสปริง งั้นไปเลย F แล้วกัน ผลนี้เอา F ไป แล้วผลนี้ก็ถือว่าดีกว่าผลนี้นะ C รอด <laughs> คุณพระ โอเค อันนี้ให้ระดับ A แล้วกัน เวนอมเหรอ น่าเอแล้วกัน ผลยางยืด ยำดีหมุนไม่ได้เอาไปในสีแล้วกันนะ เฮ้ย หูผลนี้เหรอผลสโมก ก็ถือว่าใช้ได้เอาไปเลยระดับ C ผลสโมกถือว่าใช้ได้นะครับ ผลแพน งั้นเราไประดับเดียวกับผลแสงแล้วกันนะ โอ้ my god ที่นิดเดียวละอันนี้อย่าไปสนมันนะครับผมเอาผิดมา โอเคต่อมาเป็นผลมังกร เขาไม่ให้เอสกาบาแล้วพวก ครับผมไม่ให้เอสกาบาแล้วครับทุกคน ขอตั้งไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค ต่อมา ห้าผลสุดท้ายนะ ไม่นับผลช้างอันนี้นะครับทุกคนไม่นับผลช้างอันที่ผมถืออยู่นะ ผล อะไรวะเนี่ยทุกคน โพลน หอผลประตู ผมจะเอาให้ระดับอะไรดี ฟาร์มยากมากอะ อย่างนั้นก็วาร์ปได้เอาเป็นลำดับ B ผลพีอ่ะ บนความรักอยู่ในลำดับนั้น ความรักอยู่ในลำดับ A งั้นนี้ก็ต้องอยู่ในลำดับ B ผลเสือไลออนโอเค ลีโอพาร์ดนะผลชื่อว่าลีโอพาร์ดนะครับทุกคน ผลเขาชื่อว่าลีโอพาร์ดครับทุกคน ทำไว้ก่อนครับแล้วก็เอามาตั้งไว้ ดีกว่าผลคิสเนะ ดีกว่าผลคิสเนะแล้วก็ ดีกว่าผลมังกรด้วยเอาไป เฮ้ยอะไรผลพระ ไปอยู่ข้างล่างมา สามผลสุดท้ายผลดาร์ก ผลดาร์กอะ ผลดาร์กอย่างนั้นเหรอ งั้นเอาไปอยู่ลำดับเดียวกับผลนี้แล้วกันนะ เดี๋ยว ที่เรามาดูดิ ผลสายฟ้าข้ามไม่ให้เอสกาบาแล้วครับทุกคน เอออุยนำอยู่ในลำดับนี้ แล้วก็อยู่เหนือกับผลนี้หนึ่ง อยู่เหนือผลนี้ไม่ใช่เหรอ สมมติหนึ่งผลฟอลคอน เอาไปเลยลำดับสี่ ทุกคนนี่คือ tier list นะครับทุกคน โอ้จริงแล้วแต่ว่าคุณจะใช้ผลอะไรนะครับ ก็คุณจะตัดผลนั้นแล้วก็แล้วแต่พวกคุณเลยครับ นี่คือ tier list ที่ผมจัด ก็สำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ลาก่อนครับ